ก็เกิดไกลไกลไกลชิบหาย สุดขอบฟ้าเลยไหมมึง โอ้ thank you ทีม ไอ้เหี้ยพอแมปมันกว้างมันไม่วิ่งปะทะกันแม่งแห้งชิบหายเลย
Treachery, sunshine like the desert.
มันไม่วิ่งใส่กันอ่ะ
My calling's
โคตรแห้งเลยไอ้เหี้ย
on Jump Street,
ดูแมปแม่งเลยไอ้เหี้ย
spreading through dirty slums and teach the uneducated and confused. Abused, not amused, cause the stress made you snooze. I choose
<laughs>
to go the right route that's taught to hold my family together tight and hold down the fort. Folks me up the year, but the wise man told me just sit back and stare. Yeah, I'm all about this real hip hop.
ใครยิงกู
Beats that knock my squeeze, we keep G's while the diamonds shine and long mink coats with the silk European linings. The question is, what's he like anyway? She's my sunshine that brightens up my dark day. Just now my DA4 head, universal shutter remote. Standards got me wildin' out the show. My high accuracy, servo control. Got me ripping through lyrics while Chris Lowe's on his toes. But yo, beats from the streets break concrete. The feet seek those who slip and leak. My scientific mind is intelligent, known for puffing trees from the earth. It's the element to make me start vibing off a beat like this. Nouns, verbs, adjectives with
โอ๊ย
so all your funk owners give up your title.
หน้ากูดำเลย
Here comes your idol, Lord Lows at bars that's vital.
หน้ากูดำเลย
I'm selling on the Michael. I'm catching wreck on top of the Eiffel. I guarding me with rifles, well protected and selected, elected, known to get bucked.
ถึงบ่
Freestyle on this record.
ฮะ ยิงไม่โดน
Here comes the steez, the weeds creeping through the trees that load the grease the industry sees. My peak program level me is the heater to rise up in red while get down on the GX8500. Word processing typewriter while I'm
อ๋อ นี่อะไรวะ นี่อะไร ฮะ อะไร ฮะ อ้าวแบ็คนัว นัว ว้าว แอด ห้าว เฮ้ยปีน เฮ้ยคุณ นี่ไอสัตว์เจอมีด บินเข้าไปมี double มีดบิน แบ็คนัว นัว นัว แล้วกูขว้างมีดไปทำไมมันไม่ขึ้นวะ บั๊กอะ เว็บมันก็กวนตีนนะอย่าบั๊กกวนตีนกวนตีนแบบนี้นะ อุ้ย นี่มันขว้างเบิร์ดใส่หัวกู อุ้ย เชี่ยนัว เฮ้ย <laughs> แล้วท่านอนเมื่อกี้คือเฮียอะไร อ้าปืน What the fuck แอคนัว นัว นัว อ้ากูเกียมเลยได้ไซส์เฮีย ตุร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  ไม่วิน ตุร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  ตุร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  ฮ่าฮ่า กูชนะทำไมพี่ชายไม่ปลด quest นี้ให้กูสั่งหาเวเตอร์ด้วยอุปกรณ์ถึงชีวิตเนี่ยหาเวเตอร์ด้วยอุปกรณ์ถึงชีวิต3 ครั้ง แล้วเมื่อกี้นี่คือเฮียอะไรงั้นเหรอพี่ชาย ต้องเปลี่ยนเป็น C4 เนี่ยไม่มีใครเขาใช้กันนะกูจะใช้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย กูคิดผิดถูกใช่ไหมที่กูเอา C4 มาน่ะ โดน เอ้ยกดระเบิด ห่วยโคตรกากเลยเฮีย ตุดตุดตุด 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 ตุ๊ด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  โคตรชอบปืนนี้เลยวะ ตุ๊ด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  ฟัก อยู่ก็ไม่รอด อยู่ไหนก็ไม่รอดอุ้ย ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  โดน โดน อะไรวะ C4 what the fuck ว่ามึงมาทำไมเนี่ย โอ้ฟ้ามึงจะแบบ เอ๊ะ เอ๊ะกูเอามึงมาทำเฮียอะไรวะเนี่ย C4 เนี่ย โอเคนะครับ C4 ยังกากอยู่เหมือนเดิมโยนทิ้งไปเฮีย ดูนี่ โคตรเท่ สัตว์ นี่ มีดบิน ว้าใครยิงกู โอ้ฮะ What the fuck สังหารโอเปอเรเตอร์ด้วยอุปกรณ์ถึงชีวิตนะ3 ครั้ง อุปกรณ์ถึงชีวิตก็คือพวกระเบิดนะ ระเบิดทั้งหลายนะเมื่อกี้แต่ใช้มีดขว้างไปไม่รู้กี่ตัวมันไม่ขึ้นสักตัวเลยนะ ต้องใช้อะไรวะพี่ชายเธอไหมเหรอ C4 นี่ตัดทิ้งไปยังมันสวะหมามาก สวะหมามากตอนปี 2019 หรือภาคเก่าๆอาจจะเป็นเบต้าใครหลายคน ภาคใหม่ๆมาแม่งสวะหมามากโคตรกากเลยเฮีย วู้ วู้ ตอนนี้ การแสดงทั้งนั้น แป๊กนัว นัว โหลดสักทีสิวะ เซนเซอร์โหลดไม่ได้อะ เฮ้ย มันเกิดข้างหลังกู บูม
Universal shutter remote.
คิวสติกูไอ้เหี้ย โอ้ไม่อยากเล่นแล้วอะออกแล้วไหมอะ
Why are you crying?
นี่ไงมึงเจอมีดบินกูคว้างไม่รู้กี่ตัวมันไม่ขึ้นวะให้กูท้อแล้วนะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไม่ขึ้นวะทุกอย่าง perfect ทำไม quest อุปกรณ์ถึงชีวิตมันถึงไม่ขึ้นมาบอกกูทีดิเฮีย